บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมกับบริษัทเทพอรุโณทัยพร้อมกิจกรรมเพื่อชุมชน บริษัทเทพอรุโณทัยจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นบริษัทในเครือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนพร้อมด้วยพนักงานและกิจกรรมต่างๆที่สนับสนุนชุมชนเพื่อเสริมสร้างความแน่นแฟ้นให้คงอยู่
นอกจากสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็คำนึงถึงบวร บวรก็คือบ้านวัด และก็โรงเรียนนะครับ ในส่วนบ้านนี่เราก็ดูในพื้นที่ของชุมชนรอบหมู่บ้าน ในส่วนของวัดในเรื่องของแห่เทียนพรรษา รวมถึงการตั้งโรงทานเป็นกิจกรรมหลักของโรงงาน ในส่วนของโรงเรียนนะครับ เราก็มีทุนการศึกษา ทุนการศึกษานี่เราแจกจ่ายให้กับโรงเรียนที่อยู่รอบๆชุมชน และล่าสุดนี่เราก็ยังมีกิจกรรมของชุมชนดีมีรอยยิ้มปีที่ 4 ซึ่งประสบความสำเร็จมากนะครับ ทุกโรงเรียนเนี่ยประทับใจในสิ่งที่เราให้
แต่ละโครงการของบริษัทเทพอรุโณทัยจังหวัดหนองคาย โรงงานในเครือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน นอกจากจะได้สร้างความรักความสามัคคีให้พนักงานและชุมชนแล้ว ยังได้เป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยรอยยิ้มและความเข้าใจ
เรามีความรู้สึกว่านะครับโครงการดีๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬาดนตรีหรืออื่นๆซึ่งบริษัทไทยเบฟร่วมกับบริษัทเทพอรุโณทัยจะส่งผลที่ดีต่อเด็กและเยาวชนและก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่พวกเราจะให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันเพื่อสร้างโอกาสของเด็กและเยาวชน ซึ่งในโอกาสต่อไปถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้โครงการนี้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับต้องขอบคุณมากครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน